ไปแล้ว
หนีนะเว้ย
วิ่ง
ทำยิงแล้วนะ
เรียบร้อย
ลูกดออยู่เดี๋ยวนี้นะ
อยู่ให้โง่สิพ่อ
เนี่ยเหล็กเส้นเต็มไปหมดเลยเนี่ยสถานที่ก่อสร้างอันตรายมากเลยนะ
อันตรายเหรอ คนที่อันตรายที่สุดเนี่ยคือพ่อฮะ
ดูดิเหล็กก็มีแต่สนิมเนี่ย ถ้าโดนไปอ่ะเป็นบาดทะยักอ่ะตายได้นะ
ไม่กลัวหรอกแต่พ่อกลัวนะพ่อกลับบ้านไปเลย ไปแล้ว
อันตราย อย่าหนีนะเว้ย ลูกดอกเป็นไรลูก
ผมไม่รู้ผมโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อขอดูภาพช้าก่อน
ลูกเป็นยังไง บ้าง
เห็นชัดกันยังคุณดูเฮ้ยถ้ายังไม่ชัดกดหนึ่งมาเลย เดี๋ยวฉันทำให้ดูใหม่
บ้าเปล่า
เอ้า หนึ่งอะไปลูก ไปทำใหม่เดี๋ยวฉันทำให้ดูอีกใกล้ๆเลย
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไปเร็ว เฮ้ย คุณดูเห็นแล้วใช่ไหมชัดปะ เฮ้ยถ้าไม่ชัดนะกดหนึ่งมาเลย
ไม่ต้องกดแล้ว
อะไรเนี่ย
พาผมลงมาที่
บอกแล้วไงว่าอย่าเล่นในสถานที่ก่อสร้างอันตรายใช่ไหมล่ะ ไปกลับบ้าน ไป